สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแลงๆ จากเยอรมันจ้ะ บรรยากาศเวลาทุ่มเนาะค่ะเนาะ 1 ทุ่มค่ะ สิลงมาเก็บผักไปใส่ก้อยหมูจ้ามื้อนี้ คืออยากก้อยหมูก้อยแห้งๆ ส้มๆ ปั้นข้าวเหนียวคุยแซ่บๆ สวัสดีนะคะพี่น้องสุขุสุคนค่ะ สวัสดีผู้ที่ติดตามเก่าและผู้ที่ติดตามใหม่ทุกๆ ท่านนะคะ สิมาเด็ดหอมไปใส่ก้อยหมูค่ะ นี่ ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อีสานในต่างแดนเนาะ สิลิเอาใบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ลิเอาใบสิไปซอยใส่ก้อยหมู ก้อยแบบแห้งๆ นะจ้ะ งามไวไว ถืกฝนกับถืกแดด โหระพาเสียบไปกะซื่นมีกีกค่ะ บางพุ่น นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเลิกงานมาจั่งค่อยสิมาเด็ดยอดมันค่ะ ให้เขาแตกเนาะค่ะเนาะ อู้ย แล้วเบิ่งมือเฮ็ดกับข้าวหลายก็นิ้วบาดนิ้วพองค่ะพี่น้อง อะไรล่ะลูก สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนค่ะ เออ อันหมู่นั้นก็หอมกำลังขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เวลาอยากก็พอได้เด็ดใส่ก้อย ใส่ต้ม ใส่แกงอยู่เนาะค่ะเด้อ ปลูกไว้ถ้ากินก็ได้ เฮาสิลิเอาใบมันตกๆ นี่ล่ะค่ะ ใบมันนั่นยาวๆ นี่เฮาก็สิลิออกไปไว้ถ้าใส่นี่ใบนี้
Ist das Gemüse?
ไหน อันนั้นหญ้าเอ็นจืดนะลูกนะ
หญ้าเอ็นจืด
สะระแหน่เฮาเด็ดไปแล้วหมู่บ้านค่ะ พี่น้อง อันนี้มันเบี้ยผักขมเด้อค่ะ นี่กำลังขึ้นนี่ เบี้ยผักขมไทยเด้อค่ะ นี่ผักขมแดงไทยนี่ เอาเม็ดมันหว่านนี่ขึ้นไวไวผักขมนี่ เดี๋ยวคันมันใหญ่นี่สิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ สะระแหน่ อันนั้นกะเพราขึ้นแล้วค่ะ กะเพรา ถืกฝนเม็ดแตกแล้วค่ะ นี่สิเด็ดไปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ไปซอยใส่ลาบ ก้อยหมู หนูจะเดินเข้าไป ทุ่มหนึ่งได้ดิค่ะ แจ้งจ่างป่างค่ะพุ่น มาลูกมา นี่ เห็นบ่ ปลูกก็พอได้กินค่ะ โหระพาเสียบไว้มื้อนั้นซื่นแล้วค่ะนั่น เออ เดี๋ยวจักหน่อยใหญ่สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ บัดนี้สิเก็บไปใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ลาบ ใส่ก้อย ยอดนี่ รอผักอีตู่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเอาผักอีตู่มาหยายเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวใส่แกงใส่ต้มใส่แกง นี่ค่ะ มันงามไวค่ะ มันถืกฝน มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะค่ะ นี่โหระพาเฮาก็ซื่นพีวีดีดี นั่น ผักกาดหินก็กำลังพอดีกินค่ะ ผักชีไทยนี่กำลังงามค่ะนี่ แต่บ่เด็ดมันค่ะ มันยังน้อยอยู่ค่ะ ไปค่ะ อาเจเดนสวัสดีครับ อย่างมือ นี่จ้า เมนูแลงนี่ก็สิมีก้อยหมู ก้อยส้มหมู แล้วก็ลวกผักสะเดาฝรั่งนี่แหละค่ะ ลวกไว้แล้วค่ะ นี่ อันนี้สิต้มแซ่บหางหมูเด้อค่ะ หางหมูเหลือสองหางนี่สิเฮ็ดเป็นต้มแซ่บจ้ะ หางหมูอบนี่แหละค่ะ สิเฮ็ดเป็นต้มแซ่บสดร้อนๆ กับก้อยหมูกินแซ่บๆ จ้า น้ำเดือดแล้วจ้า อันนี้สิเฮ็ดอันต้มแซ่บหางหมูอบก่อนเนาะค่ะเนาะ เสียดายบ่ถิ่มนะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ พออบแล้วเฮาเอามาต้มแซ่บมันยังก็สิหอมไปอีกค่ะ หางหมูอบลงไปค่ะ ซดน้ำ เติมชูรสจักหนึ่งช้อนค่ะ ช้อนชา น้ำปลานิดหน่อย กะเอาค่ะ เพราะว่าหางหมูเขาก็อบใส่เกลือแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่หัวหอมแดงลงไปจักหัวค่ะ ใบมะกรูดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง <coughs> ปรุงไปแล้วเราก็สิมาใส่น้ำบักนาวนี่จ้ะ ออกเปรี้ยวๆ หน่อยนะคะ พริกแห้งคั่วจัก 3-4 เม็ดค่ะ ยองลงไปเลยค่ะ นี่ ซีมรสก่อนจักหน่อย ขาดเปรี้ยวอยู่หน่อยนึงจ้ะ ใส่น้ำบักนาวลงไปค่ะจักหน่อยแล้วก็สิ <coughs> เติมน้ำปลานิดนึงนะคะ ปลาคือสิพอดีแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ สิใส่ต้นหอมไปเก็บมาหั่นล่ะค่ะ ใบหอมค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ แซ่บเลยค่ะ นี่ค่ะ ปิดเตาแล้วค่ะ พริกแห้งคั่วใหม่ๆหอมๆค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเอามาใส่นี่เนาะค่ะเนาะ ใส่สิปั่นแล้วก็สิเฮ็ดใส่ก้อยหมูค่ะ คั่วข้างนอก คั่วอยู่ระเบียงเด้อค่ะ มันจั่งบ่รบกวนกลิ่นสามีเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันคั่วข้างในบ้านบ่ได้หรอกค่ะ จามกันเบิดตระกูลค่ะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็สิปั่นหอมๆ แล้วก็สิใส่ก้อยหมูแซ่บๆจ้ะ ปั่นเรียบร้อยค่ะ หอมๆค่ะ สิเทใส่กระปุกไปเนาะจ้ะบัดนี้ หอมๆค่ะพี่น้อง เทใส่กระปุกก่อนค่ะ นี่สิใส่ก้อยหมูแซ่บๆนี่ นี่ค่ะ หอมๆ อันเหลือในหั่นก็สิไว้จะใส่ก้อยหมูเด้อจ้ะ มาบัดนี้จ้า มาก้อยหมูจ้า ก้อยหมู หมูเฮาสิใส่บ่แม่นหมูติดมันนะจ้ะเนาะ เอาหมูแบบเนื้อค่ะ เฮาสิใส่เกลือลงไป สิคั่นเกลือก่อนเนาะค่ะเนาะ สิคั่นเกลือให้มันแห้งๆ ปั้นน้ำออก แล้วก็จั่งค่อยสิมาปรุงจ้า คั่นนี่ก็สิข้ามไปก่อนเด้อค่ะเด้อ คั่นจนมันแห้งพู้นล่ะค่ะ คั่นใส่เกลือแล้วก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิบีบน้ำบักนาวลงเลยค่ะ มักส้มหลายก็ใส่หลายค่ะ มักส้มหน่อยก็ใส่หน่อยค่ะ ชูรสค่ะ 2 ช้อนชาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ข้าวคั่ว คั่วเองนะคะนี่ ให้มันแข็งๆก็ใส่ข้าวคั่วหลายๆค่ะ มันจั่งแห้งๆ มันก็สิเป็นแห้งๆเป็นผงแล้วค่ะ อันนี้พริกป่นที่เราคั่วมาค่ะนะคะ ติดจากเครื่องคั่วเราก็สิใส่ลงไปเลยค่ะ เผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ตามชอบเลยเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆค่ะ โอ้ย โทษทีเด้อค่ะพี่น้อง เทออกจากก้นเครื่องปั่นค่ะ หอมพริกหลายจนจามค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำปลาค่ะบัดนี้ เอาคั่นใส่เกลือแล้วเรารอซิมเบิ่งค่ะว่ารสชาติมันสิพอดีบ่ คนเลยจ้ะ โอ้ย หอมขึ้นมาแล้วพี่น้อง บ่สะใจค่ะ สิใส่ถุงมือคั่นค่ะ เอาถุงรองก่อนค่ะ นี่ หอมพริกข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆแหม เฮ็ดแห้งๆจ้ำจั่งแซ่บ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยเลยค่ะบัดนี้ โอ้ย กลืนน้ำลาย ซิมก่อนค่ะ พอดีดอกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเติมหยังเลย เปรี้ยวก็พอแล้วค่ะ ผักนี่สิมีอันนี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ ผักชีฝรั่งใบหอมเปรย์เฮามีเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่ตามที่มีเลยค่ะ สะระแหน่จากแปลงค่ะ แล้วก็หอมไปเด็ดมาบ่หั่นล่ะค่ะ แล้วก็หัวหอมแดงค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แซ่บแล้วบัดนี้หอมห่วยๆ ข้าวเหนียวคุยเลยค่ะพี่น้องเอ้ย จ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักชีไทยก็บ่มี บ่เป็นหยังค่ะ แต่สะระแหน่กับหัวต้นหอม กับหัวหอมก็เอาอยู่แล้วค่ะ พูน เห็นบ่พูน ตาแซ่บค่ะพี่น้อง ก้อยแห้งๆ ผงๆ นี่ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ นี่คักขนาด ก้อยหมู เรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ครัวอีสานไทยในเยอรมันค่ะ พ้อกันคลิปกินค่ะพี่น้อง ไปอุ่นข้าวเหนียวก่อนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ